เที่ยวที่8นั้นเป็นหน้าที่ของเรือเพชรมณีครับร่องน้ำสีแดง เจอเจ้าแม่โสโพทองครับร่องน้ำสีน้ำเงิน
เอาละครับเที่ยวนี้
จะไม่ต้องเสียเวลาครับ
มาดูเพชรมณีกับเจ้าแม่เจ้าแม่กับเพชรมณี เพชรมณีนี่เป็นเพชรที่มีค่าล้ำยิ่งกว่าทองอีกนะครับเพราะไม่จะเป็นอย่าไปเปิดร้านขนาดร้านทองนี่มีผู้ก่อการร้ายมากมายครับอาจารย์แดงแต่ร้านเพชรนี่ยิ่งเยอะนะครับขึ้นไปอีกนะครับวันนี้ รับผิดชอบร่องน้ำแดงครับเพชรมณี ส่วนเจ้าแม่สอโพทองเป็นเรือเล็กไม้ขอ รับผิดชอบร่องน้ำสีน้ำเงินเข้าเทียบทุ่นแล้ว เอาแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้ออกมาแล้วครับพี่น้องออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วท่านผู้ชม
เอาละครับเพชรมณีนั้นอยู่ร่องน้ำสีแดงตะแคงสับมาเต็มเต็มทีเดียวตอนออกแบบว่า50ใบก่อน50ใบแรกว่ายังไงเจ้าแม่สอโพทองสอโพทองอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินเอาใส่กันมาใส่กันมาอู้ยตอนนี้เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าว่ายังไงร่องน้ำเงินแม่ไม่ธรรมดาแล้วแม่ดูฝีพายเป๋ไปเป๋มาเจิดไปเจิดมาไม่ธรรมดาแล้วยังคู่ขี้สูสีกันอยู่ว่ายังไงแม่ต่างคนต่างเอาไม่อยู่แล้วครับและอีกลำหนึ่งก็จะเข้าฝั่งอีกลำหนึ่งก็จะฟากฝั่งเอาใครฝังใครไม่รู้เอาละครับใส่กันมาเต็มๆทีเดียวผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมครับยังจับตาดูครับเพชรมณีเจอกับสอโพทองสอโพทองระเบียดมากเลยคู่ขี้สูสีที่อยู่เนี่ยก็ตอนนี้ใครจะอยู่ยังออมมือกันอยู่ยังคุยกันอยู่ว่าเอ๊ะเมื่อคืนนี่เลี้ยวแรงเราไปไหนหมดคือไม่ได้ไปทำอย่างไรแต่ตอนนี้ยังสองว่าไงสอโพทองเบียดขึ้นมาเพชรมณีเพชรมณีล่องแดงเบียดขึ้นมาคู่ขี้สูสีจูกี้ดูยังจะถามว่าเลยเพชรมณีจะมาไงจะไปไหมแม่โพทองเบียดขึ้นมาเอาละที่เอาละที่โอ้โหเรือคนนี้ไม่ยอมกันแล้วครับท่านผู้ช
เอาละครับเพชรมณีใส่เสื้อสีชมพูชมพูก็เล่นมาแบบสบายสบายเลยทีเดียวแต่สอโพทองไม่ยอมก็ตอนนี้เอาแล้วครับ
ม
อาท้ายจมแล้วอาท้ายจมแล้วท้ายจมแล้วเอาสบู่นกแก้วน้ำบ่อเธอจ๋า
จบ
ว้ายอย่ากับน้ำเขาบอกกันดี
ที่ ร่องสีแดงยังขยับนี่ครับร่องสีแดงยังขยับนี่ส่วนน้ำเงินนั้นแม่ล่มไปเรียบร้อยแล้วไม่ธรรมดาร่องแดงขยับนี่ร่องแดงขยับนี่ว่ายังไงว่ายังไงโอ้ยเจ้าแม่สมบัติทองขยับนี่ขยับนี่สุดท้ายก็พรวดเข้าเส้นชัย
มาเลย มา เลยครับมาเลย ช
ๆชนะย้อนผู้อยู่ที่สองทรงผมเล่าไห้เราเลยชนะ
แม่
เอาเข้าฝั่งเลยครับช่วยกันหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับเพราะว่า สถานที่ตรงนี้ทีมเรือก็คุ้นเคยกันดี เคยมาเก็บผักบุ้งและก็บักหอยจูบเป็นประจำ
ประกาศผลเลยครับ
ครับลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเล็กนะครับไม่เกิน7ใบพายระหว่างเรือเพชรมณีร่องน้ำแดงพบกับเรือเจ้าแม่สอโพทองร่องน้ำสีน้ำเงินครับกรรมการตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดง เพชรมณีครับเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้